แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของ NZDUSD สกุลเงิน NZDUSD นั้นเรามองเป็นตลาดแนวโน้มของเทรนขาลง เราจะให้ความสำคัญกับแนวต้าน swing high ด้านบน แนวต้านแรกนั้นเราจะวางอยู่ที่โซนของแนวต้านไฟโบนัสซี ห้าสิบถึงหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แนวต้านที่สองนั้นจะเป็นโซนแนวต้านของไฟโบนัสซีที่ เจ็ดสิบแปดจุดหกถึงแปดสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ กลยุทธ์ในการเทรดนั้นเราจะรอสัญญาณให้ขึ้นมาทดสอบที่โซนแนวต้านที่หนึ่ง หรือว่าขึ้นมาทดสอบที่โซนแนวต้านที่สอง แล้วเราจะรอสัญญาณรูปแบบของตัว พี เอ Sell เมื่อมีสัญญาณรูปแบบตัวของ พี เอ Sell เราจะกดคำสั่ง sell ลงมา และมาเก็บ ที พี ที่ราคา ศูนย์จุดหกหนึ่งสองหกหนึ่ง Stop Loss นั้นจะอยู่ที่โซนราคา ศูนย์จุดหกหนึ่งแปดสามเจ็ด ชุดนี้เป็นแผนเทรดฝั่ง sell ในคู่สกุลเงินของ NZDUSD